สวัสดีครับ ผมช่างแอมนะครับ จากร้าน Smile ไอ ที นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Toshiba นะครับผม นะฮะ เครื่องที่อาการนำให้กับทางร้านแก้ไขครับ ก็คือพัดลมดังนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการสั่งพัดลมมาเพื่อจะทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อเครื่องแล้วเปลี่ยนพัดลมกันเลยนะครับนี่เราก็รื้อน็อตฝาหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาหลัง แล้วก็เปลี่ยนพัดลมนะครับ โอเค เครื่องมาแล้วนะครับ นี่นะครับ คือพัดลมตัวเก่านะครับ ที่เสียนะครับ ทำให้เครื่องร้อนนะครับ ไม่ ไม่ระบายอากาศ เราจะทำการเปลี่ยนกันนะครับเราก็ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเปิดลองดูกันว่าพัดลมปกติไหม พัดลมใช้งานได้ปกตินะครับ มีลมออกนะครับ เสียงไม่ดังเลย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มี Notebook หรือ macbook นะครับ ที่อาการพัดลมดังนะครับ สามารถนำเครื่องเข้ามาให้กับทางร้าน Smile ไอ ที ของเราแก้ไขหรือเปลี่ยนได้นะครับ และเนื่องด้วยตอนนี้นะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ ทาง Smile ไอ ที ของเราเปิด อยู่เปิดที่เดียวนะครับ คือเปิดที่สำนักงานใหญ่นะครับ ที่ประเวศนะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถ นำเครื่องนะครับ ส่งมาทาง ไลน์ แมน หรือ Lalamove ก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านใดสะดวกก็ เข้ามาที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศได้เลยนะครับ วันนี้ช่างแอมก็ ก็ขอจบงานเปลี่ยนพัดลม Notebook Toshiba เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ